ดวงชะตาเดือนเมษายน 2566 ของชาวลัคนาราศีกรกฏ การเงินได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวราหู ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ การเงินในช่วงเดือนนี้ รายได้ที่หามาเมื่อเทียบกับรายจ่ายไม่ดีนัก ต้องคิดถึงเรื่องของรายจ่ายที่มีเข้ามา หลายท่านอาจเครียดจึงต้องระวังการใช้จ่ายเอาไว้ก่อน ใครที่อยากได้อะไรก็ขอให้อดใจไว้ก่อน เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวราหู ส่งผลให้การงานหรือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบดูแล เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาให้หนักใจในงานที่ทำ ใครที่ทำงานร่วมกับผู้อื่น ควรระวังเรื่องของคำพูด การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะทำให้งานราบรื่นขึ้น เรื่องของความรักได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวเกต ดาวพุธ ดาวศุกร์ และดาวราหู ส่งผลให้เรื่องของความรัก คนที่มีคู่รักดีไม่มีปัญหา แต่ให้ระวังในเรื่องของการแสดงออกต่อกัน ไม่ควรเอาแต่ใจมากไป และใช้คำพูดที่แข็งกระด้างรุนแรง จะทำให้ความรักที่มีอยู่นั้นลดลง เรื่องของโชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวเกต เรื่องโชคลาภไม่ชัดเจนนัก ใครที่คิดเสี่ยงโชคหรืออยากได้ลาภลอยไม่แนะนำ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ